สวัสดีครับ โกสช็อคสตอรี่ เอาเรื่องผีขยี้ประเด็น ต้องบอกว่าเนื้อหาต่อไปนี้ จะมีการสรุปเนื้อเรื่องและประเด็นต่างๆ ถ้าอยากฟังได้อรรถรสก็ฟังต้นฉบับที่ลิงก์ข้างล่างก่อนได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครชอบความกระชับ หรือฟังแล้วอยากทราบว่ามีประเด็นอะไรบ้างในเรื่องนี้ ก็เชิญสดับรับฟังได้เลย สำหรับวันนี้ เราจะมาขยี้ประเด็นเรื่องเล่าของคุณจี ที่เล่าในช่อง The Ghost นะครับ เรามาไล่เรียง ลำดับเหตุการณ์ก่อนว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไร เมื่อ ห้าหก ปีก่อน เพื่อนของคุณจีมีแฟนที่อยู่ไกลกัน และก็มักจะพบมักมักจะโทรศัพท์คุยกันทุกคืน โดยจะค้างสายไว้ทั้งคืน วันหนึ่งเพื่อนของคุณจีก็ไปทำงานกับพ่อทำให้ไม่ได้คุยกับแฟนในช่วงกลางวัน และลืมไปว่าต้องโทรคุยกับแฟนตอนกลางคืน พอเที่ยงคืนหลังจากเลิกงาน เพื่อนของคุณจีก็ขึ้นรถกลับบ้านและก็หลับไป ขณะอยู่บนทางด่วน เพื่อนของคุณจีได้ยินเสียงโทรศัพท์และกดรับโดยไม่ได้พูดอะไร พอถึงบ้านพ่อก็พยายามปลุก แต่เพื่อนของคุณจีก็ยังง่วงอยู่ และตรงขึ้น ห้องไปนอนครับ ตอนตีสี่เพื่อนของคุณจีก็ตื่นขึ้นมาและก็เห็นว่ายังคออยู่กับแฟน จึงไม่ได้คิดอะไรและก็นอนต่อพอกลางคืนเพื่อนของคุณจีก็ได้คุยกับแฟนอีกครั้ง แล้วก็พูดถึงเรื่องที่นาซาค้นพบ แต่แฟนบอกว่าได้คุยเรื่องนี้ไปแล้วเมื่อคืนทำให้เพื่อนของคุณจีจึงงงไงเพราะจำได้ว่าหลับไป แฟนก็ยังยืนยันว่าเราได้คุยกันทั้งคืนนะ และเพื่อนของคุณจีก็ยังตื่นเต้นกับข่าวนาซาแต่เพื่อนของคุณจียืนยันว่าหลับไปแล้ว แฟนบอกว่าสายหลุดไปตั้งแต่ตอนตีสองและโทรกลับมาใหม่ทำให้เพื่อนของคุณจีงงว่าใครรับสายตอนตีสอง เมื่อตรวจสอบแชทก็ปรากฏว่ามีการคอกันจริงตั้งแต่เที่ยงคืนมาถึงตีสองและแฟนก็ยืนยันเป็นเสียง ว่าว่าเป็นเสียงของเพื่อนคุณจี เพื่อนของจีก็เริ่มสงสัยว่าใครกันแน่ที่คุยกับเพื่อนเออคุยคุยกับแฟนเมื่อคืนและตั้งข้อสังเกตว่าน้ำเสียงที่คุยกับแฟนมันดูเย็นชา สามสามสี่ปีต่อมาเพื่อนของคุณจีเลิกกับแฟนคนนั้นไปโดยไม่ทราบว่าใครคุยกับแฟนในคืนนั้นอยู่ดี เพื่อนของคุณจีเล่าเรื่องนี้ให้อาจารย์ฟังอาจารย์ที่สนิทกับครอบครัวของเพื่อนคุณจีถึงบอกว่าไม่แปลกเพราะเพื่อนของคุณจีมีพี่สาวที่ไม่รู้ตัว อาจารย์ก็เล่าเรื่องในอดีตนะว่าแม่ของเพื่อนคุณจีเคยแท้งลูกก่อนที่จะมีเพื่อนของคุณจี และเชื่อว่าดวงจิตของลูกคนนั้นกลับมาเกิดเป็นเพื่อนคุณจี หมอดู หมอดูเขาเลยทักว่าพี่สาวของเพื่อนคุณจีห่วงน้องมากและจะยังไม่ไปไหนจนกว่าจะหมดห่วงแม่ของเพื่อนคุณจีก็ยังยืนยันว่าเรื่องที่อาจารย์เล่าเป็นเรื่องจริง และแม่ก็เชื่อเรื่องนี้เชื่อครึ่งแบบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง เหตุการณ์อ่าเกิดเหตุการณ์ป่วยหนักขึ้นเมื่อเพื่อนของคุณจีป่วยหนักแม่รู้สึกเจ็บหน้าอกแต่เมื่อนึกถึงคำของหมอดูและเปลี่ยนไปโรงพยาบาลอาการก็หายไปเพื่อนของคุณจีเชื่อว่าพี่สาวเป็นคนดลใจให้แม่พาไปโรงพยาบาลและเป็นคนที่คุยกับแฟนในคืนนั้นเพราะไม่อยากให้น้องเสียใจ หนึ่งปีต่อหนึ่งปีผ่านมาเพื่อนของคุณจีก็ได้รู้จักกับพี่เอซึ่งเป็นคนที่มีเซนส์และดูดวงแม่นพี่เอก็ทักเรื่องต่างๆของเพื่อนคุณจีได้ถูกต้อง รวมถึงเรื่องที่เพื่อนคุณจีชอบคนคนหนึ่ง แล้วก็รู้ว่าคนนั้นน่ะเล่นดนตรีซึ่งไม่มีใครรู้ พี่เอทักเรื่องพี่สาวก็ทักว่ามีวิญญาณตามอยู่แล้วก็เป็นสายเลือดเดียวกันและบอกพี่สาวของเพื่อนคุณจีทำตามเพื่อนคุณจีขอไว้ว่าจะไม่ให้รับรู้ถึงการมีอยู่ของพี่สาว พี่เอเชื่อว่าพี่สาวของเพื่อนคุณจีคอยปกป้องไม่ให้เห็นวิญญาณเพราะเพื่อนคุณจีขอไว้ ในปัจจุบันนี้เพื่อนของคุณจีก็ใช้ชีวิตตามปกติโดยที่พี่สาวก็ยังคงอยู่ด้วยและคอยดูแล ส่วนเหตุการณ์อื่นๆเพื่อนของคุณจี ก็เคยอ่าเพื่อนของคุณจีเคยป่วยหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วก็มีเพื่อนเห็น เพื่อนของคุณจีอีกทีที่ค่ายธรรมะทั้งๆที่เพื่อนคุณจีไม่ได้ไปแต่ก็เชื่อว่าพี่สาวไปแทนเรื่องราวนี้แสดงให้เห็นถึงความเชื่อในเรื่องของวิญญาณและการดูแลพี่สาวที่มีต่อน้องสาวแม้ว่าน้องสาวจะไม่เคยรับรู้ถึงการมีอยู่ของพี่สาวเลยก็ตาม ทีนี้เรา มาดูว่าเรื่องนี้มีตัวละครมีใครบ้าง คนแรกคือ คุณจีก็คือผู้ที่มาเล่าเรื่องนะครับก็เป็นผู้ถ่ายทอด แล้วก็เป็นเรื่องของเพื่อนสนิทของคุณจีนั่นเอง และก่อนที่เธอมาเล่าก็ประสบอุบัติเหตุเล็กน้อยก่อนที่จะมาเล่าเรื่องนี้นะ คราวนี้มาดู ตัวเอกนั้นก็คือเพื่อนสนิทของคุณจี นะครับเขาคือผู้ที่ประสบเหตุการณ์ทั้งหมดในเรื่อง เป็นผู้หญิงที่ไม่เคยอ่าเป็นผู้หญิงที่เคยมีแฟน อยู่ทางไกล และมีพี่สาวที่เสียชีวิตไปแล้วแต่ยังคงอยู่ดูแล เพื่อนของคุณจีเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด แต่เล่าเรื่องราวให้คุณจีฟังทุกเหตุการณ์ เธอเป็นคนป่วยง่ายมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับโรคเลือด คราวนี้ตัวละครต่อไปก็คือแฟนของเพื่อนคุณจี ก็เป็นแฟนที่คบกันมาทางคบกันทางไกลเมื่อ ห้าถึงหก ปีก่อน มีความสนใจในเรื่องวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์เหมือนกับเพื่อนคุณจี ต่อไปก็เป็นอาจารย์ อันนี้เป็นอาจารย์ที่สนิทกับ พ่อแม่ของเพื่อนคุณจีมาตั้งแต่ก่อนเพื่อนคุณจีเกิด อาจารย์เป็นผู้ที่บอกเพื่อนคุณจีว่ามีพี่สาวและเล่าเรื่องราวในอดีตให้ฟัง ต่อไปตัวละครต่อไปก็เป็นพี่สาวของเพื่อนคุณจี นั่นก็คือดวงวิญญาณของเด็กที่แม่ของเพื่อนคุณจีแท้งไปก่อนที่จะมีเพื่อนคุณจี เชื่อกันว่าเขาคอยดูแลเพื่อนคุณจีมาตั้งแต่ในท้องและยังคงอยู่ด้วยกันจนปัจจุบัน ต่อไปตัวละครต่อไปก็คือแม่ของเพื่อนคุณจี แม่ของเพื่อนคุณจีเขาเป็นช่างเสริมสวยที่ทำงานหนักจนแท้งลูก แม่เป็นคนที่ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องราวพี่สาวของเพื่อนคุณจีมากนักเพราะโฟกัสกับการเลี้ยงดูเพื่อนคุณจี อันนี้เป็นอีกตัวละครนะครับนั่นคือหมอดู หมอดูเป็นผู้ที่เคยทักแม่ของเพื่อนคุณจีว่า ลูกในท้องมีพี่สาวคอยดูแลและพี่สาวยังไม่ไปไหนจนกว่าจะหมดห่วง ตัวละครท่านต่อไปก็คือพี่เอ พี่เอเป็นคนที่ เพื่อนของคุณจีรู้จักผ่านกลุ่มกลุ่มแฟนคลับและเป็นคนที่มีเซนส์ที่ดูดวงแม่นพี่เอเป็นผู้ที่ทักเรื่องพี่สาวของเพื่อนคุณจี และบอกว่าพี่สาวทำตามที่เพื่อนคุณจีขอไว้ จะไม่ให้รับรู้ ต่อไปตัวละครสุดท้ายนั่นก็คือพ่อของเพื่อนคุณจี พ่อของเพื่อนคุณจีเนี่ยเป็นผู้ที่คอยรับส่งเพื่อนคุณจีไปเรียนพิเศษ ตัวละครเหล่านี้นะครับมีความเกี่ยวข้องแล้วก็มีบทบาทสำคัญในการเล่าเรื่องราวโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนของคุณจีกับพี่สาวของเธอซึ่งเป็นแกนหลักของเรื่อง ทีนี้เรามาพูดถึงประเด็นสำคัญ ของเรื่องนี้นะครับว่ามันมี ส่วนที่เชื่อมโยงกันมีรายละเอียดเป็นอย่างไร อย่างแรก นั่นคือเรื่องของ การสื่อสารทางไกลและความสัมพันธ์ โดยเรื่องเริ่มต้นด้วยความสัมพันธ์ทางไกลระหว่างเพื่อนของคุณจีกับแฟนซึ่งต้องอาศัยการโทรศัพท์พูดคุยกันทุกคืน เหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นเมื่อเพื่อนของคุณจีไปทำงานกับพ่อและลืมบอกแฟนทำให้เกิดการโทรศัพท์ที่ไม่ปกติในคืนนั้นนะ คราวนี้ก็มาเป็นประเด็นเรื่องของเหตุการณ์ประหลาดและการติดต่อจากอีกโลก นะ ในคืนนั้น เพื่อนของคุณจีได้รับสายโทรศัพท์จากแฟนถึงสองครั้ง โดยครั้งแรกเธอรับสายที่กำ ที่กำลังหลับอยู่บนรถ และครั้งที่สองในเวลาตีสองซึ่งเธอไม่รู้สึกตัว เมื่อคุยกับแฟนอีกครั้งแฟนบอกว่าได้คุยกับเธอและพูดคุยเรื่องข่าวจากนาซาซึ่งเธอจำไม่ได้ ทำให้เกิดความสงสัยว่าใครเป็นคนคุยโทรศัพท์กับแฟนในตอนนั้น คราวนี้เป็นประเด็นเรื่องของการเปิดเผยเรื่องพี่สาวที่เสียชีวิต เรื่องราวมันพลิกผันอะเมื่อ เพื่อนของคุณจีเล่าเรื่องนี้ให้อาจารย์ฟัง อาจารย์บอกว่าเพื่อนของคุณจีอ่ะมีพี่สาวที่เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งแม่แท้งลูกคนนั้นไปก่อนที่จะมีเพื่อนของคุณจี ประเด็นต่อไปก็คือเรื่องของพี่สาวที่คอยดูแล ซึ่งอาจารย์และแม่ของเพื่อนคุณจีเปิดเผยว่าพี่สาวของเพื่อนคุณจีคอยดูแลน้องสาวมาตั้งแต่ในท้อง โดยหมอดูเคยทักว่าพี่สาวจะยังไม่ไปไหนจนกว่าจะหมดห่วง ประเด็นต่อไปก็เรื่องของการสื่อสารผ่านร่าง ก็จะมีเหตุการณ์ที่เพื่อนของคุณจีป่วยหนัก และแม่รู้สึกเจ็บหน้าอกทำให้แม่นึกถึงคำทักของหมอดู และรีบพาเพื่อนของคุณจีไปโรงพยาบาลทำให้รอดชีวิต นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์ที่เพื่อนของคุณจีไม่ได้ไปเข้าค่ายธรรมะ แต่เพื่อนคนอื่นเห็นเธออยู่ที่ค่าย ซึ่งคาดว่าเป็นพี่สาวที่มาในร่างของเพื่อน คราวนี้เรื่องประเด็นของการขอร้องและการปกป้องนะ เมื่อเพื่อนของคุณจีรู้เรื่องพี่สาว เธอก็บอกว่าขอให้พี่สาวอยู่ได้ แต่ไม่อยากให้รับรู้หรือสัมผัสได้ว่า ถึงการมีอยู่ของพี่สาวนะ พี่เอซึ่งเป็นคนที่มีเซนส์ได้ยืนยันว่า พี่สาวของเพื่อนคุณจีทำตามคำขอร้องนั้น แล้วก็คอยปกป้องดูแลอยู่ ประเด็นต่อไปก็เรื่องของความเชื่อและความผูกพัน เรื่องนี้ครับสะท้อนถึงความเชื่อเรื่อง วิญญาณและการกลับมากลับชาติมาเกิด รวมถึงความผูกพันของพี่น้อง แม้จะไม่ได้อยู่ร่วมกันในโลกมนุษย์ และความเชื่อเรื่องเซนส์ของพี่เอที่สามารถรับรู้ถึงเรื่องราวในอดีตได้ ประเด็นต่อไปเรื่องคือการใช้ชีวิตที่ปกติ แม้ว่าจะมีเรื่องราวเหนือธรรมชาติเกิดขึ้น เพื่อนของคุณจีก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติ แต่ก็จะทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้พี่สาวอยู่เสมอ ก็โดยสรุปนะครับ ประเด็นสำคัญของเรื่องก็คือเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนคุณจีกับพี่สาวที่เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งยังคงดูแลและปกป้องน้องสาวอยู่ โดยที่มีการสื่อสารผ่านร่างและการรับรู้ผ่านคนที่มีเซนส์ และยังมีความเชื่อเรื่องของการกลับชาติมาเกิด และการปกป้องคุ้มครองของวิญญาณที่ยังผูกพันกับครอบครัว ครับ ก็จบไปแล้วกับการวิเคราะห์ ประเด็นสำคัญเรื่องย่อที่เราได้รับฟังมานะครับ ก็ถ้าสมมุติถ้าถ้าหากใคร อยากฟังเรื่องไหนก็ลอง คอมเมนต์ ใต้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ ก็เดี๋ยวทางทีมงานก็จะ ไปรวบรวมประเด็นสำคัญเรื่องย่อ ว่าส่วนประกอบตัวละครต่างๆที่อยู่เนี้ยมีใครแล้วมาวิเคราะห์กันอีกทีสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ